อันนี้เป็นหนุ่มแว่น nerd nerd หนูรู้จักคำว่าเนิร์ดไหมลูก เนิร์ดแปลว่าอะไร เนิร์ดแปลว่าอะไร เนิร์ดแปลว่าแว่นเหรอ ไม่ใช่นะ เข้าใจผิดหรือเปล่าอ่ะดูน้องพีมั่ง น้องพี น้องพีครับ น้องพีรู้จักคำว่าเนิร์ดไหม
ไม่เนิร์ดเลยหล่อมาก
โอ้อัญญาทำอะไรคะ
เปล่า
เป่าอะไรคะ
ทำอะไรนะ อันนี้เขาเรียก
ว่ายน้ำ
เป่าว่ายน้ำจะเป่าสระว่ายน้ำเหรอลูก
จะเป่าสาวไว้นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะปั๊มอะไรนะ
ไม่ใช่ว่าน้ำดู
เอามีมีที่ว่ายน้ำด้วย
เนื้อเกม
อ๋อพี่พี อันนี้เป็นหนุ่มแว่น nerd nerd หนูรู้จักคำว่าเนิร์ดไหมลูก เนิร์ดแปลว่าอะไร เนิร์ดแปลว่าอะไร เนิร์ดแปลว่าแว่นเหรอ ไม่ใช่นะ เข้าใจผิดหรือเปล่าอ่ะดูน้องพีมั่ง น้องพี น้องพีครับ น้องพีรู้จักคำว่าเนิร์ดไหม
ไม่เนิร์ดเลยหล่อมาก มากเลย
เนิร์ดเป็นสไตล์นะลูก เพราะว่าเท่ อ้าว ทำอะไรอ่ะ
น้องพี่อย่าทำอย่างนี้สิลูกเดี๋ยวรถเสียนะ
อายา แข็งแรงอ้าว
ให้น้องเล่นหน่อยได้ไหมครับ
Of course.
Of course.
The the I want to
เอ้า โดนอะไรอะคะ
เอานี้เอานี่ค่ะเอาไม่ใช่ว่าเรามีทางกระปลอดภัยตรงนี้ก่อน ไม่ใช่หมายหมายถึงเราพี่จะไม่เราพี่ทำให้ให้มันปลอดภัย เดี๋ยวเราไปช่วยพยุงไหม
โอ้หนูจะช่วยน้องพยุงเหรอ
เป็นก็หมายถึงว่าไม่เอา
<laughs> พี่ช่วยไงลูก ไอ้บา
เดี๋ยววันหลัง แต่ว่าหลัง แต่ว่าหลังน้องช่วยพยุงเราพี่ถ้าไม่ช่วยพยุงเราเนี่ย
อะไรนะ
วันหลังน้องวันหลังน้องช่วยมีพยุงอ่ะพี่จะไม่ช่วยพยุงเรานะ ช่วย พี่ให้น้องพี่
เย้
คนนี้เราไปเจอคนนี้จะไอ้วายดื่มน้ำแล้วพี่เราไปเราพี่จะไปหยิบให้ไหมเนี่ย
หยิบให้สิหนูเป็นพี่ที่ใจดีไง
ไม่อยากหยิบให้แล้ว
เอ้าทำไมล่ะลูก
แล้วพี่จะหยิบให้อัญญากับพี่ทีกับน้องพี่อย่างเดียว
หยิบให้พ่อด้วยไหมล่ะ
ทำไมยืนเดินเฉยๆคุยกับพ่อได้ไหมล่ะใส่แว่นแล้วหล่อจังเลยอ่ะ
โอเค ใส่แว่นแล้วหล่อมาก
โอเคครับ
พี่พีอ่ะ
พี่พีก็หล่อ
เอาน้ำให้เบบีด้วยครับ
โอ้ อุ้ยระวังลูก ชอบวิธีใส่แว่นจัง ขอพ่อถ่ายใกล้ๆอีกทีสิลูก
ไอ้วามานี่เรามาถ่ายรูปกันลูก
เอ้า ไหนใส่แว่นอีกทีสิ ว้าว หนูรู้ไหมว่าพ่อก็ใส่แว่น พ่อใส่แว่นตอนไหน
ขับรถ
อ่าแล้วตอนไหนอีก
เท้าหลุดเท้าหลุด
ไม่เป็นไรใส่ถ่ายรูปกัน
<laughs> ใส่แค่ตอนขับรถเหรอ <laughs> แล้วตอนพ่อออกออกกำลังกายพ่อใส่ไหม
ของเงินยาอันไหนของพ่อพ่อ
เคยเห็นไหมตอนพ่อวิ่งอ่ะ พ่อก็ใส่ใช่ไหม
อันไหนของเงินยาอันไหนของพ่อพ่อ
อันนี้ของพ่อขอบคุณครับ
อันไหนของเงินวาอันไหนของเงินยา อันไหนของเงินวาอันไหนของเงินยา อันไหนของเงินวา
อันนี้ของอันเนี้ย
อันนี้ของเงินยา ไอ้วา
โอ้เห็นไหม พี่ใจดีขอบคุณค่ะก่อน
จ้า
น้องขอบคุณแล้ว
เอาไม่ได้หรอก
น้องน้องน้องขอบคุณแล้วก็ให้น้องสิลูก
เอาไม่ได้หรอก
น้องขอบคุณแล้วให้น้องเร็ว
น้องขอบคุณแล้วน้องพี
น้องไม่ยอมให้เรามีพยุงหลานชายมัน
เดี๋ยวน้องไม่ขอบคุณเลยนะ
น้องพีครับวันหลังเดี๋ยวน้องไม่ขอบคุณน้องพีนะ
น้องพี แล้ว
อ่ะคืนด้วย
อะไรวามาให้แบบนี้
มันพอแล้ว
โอ้ อัญญาทำอะไรคะ
เปล่า
เป่าอะไรคะ
ทำอะไรนะ อันนี้เขาเรียก
ว่ายน้ำ
เป่าว่ายน้ำจะเป่าสระว่ายน้ำเหรอลูก
กระเป๋าสาวไว้นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะปั๊มอะไรนะ
ไม่ใช่ว่าน้ำดู
เอามีมีที่ว่ายน้ำด้วย
นี่เกม
อ๋อ แล้วทำไมต้องเป่าต้องต้องปั๊มด้วยอ่ะไหนปั๊มยัง ปั๊มยังไงคะ
เปล่าจริงเปล่า
อัญญาอัญญาปั๊มยังไงคะ
บ้านแล้ว
อัญญา
บ้านแล้ว
ไหนปั๊มให้พ่อดูหน่อย ปั๊มหน่อยค่ะเออ เขาเรียกว่าอะไรนะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปั๊บ ปั๊บ
ปั๊มลม